ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาพูดถึงเรื่องข้อเสียนะครับที่ไม่มีใครบอกนะครับของการเสียบข้างต้นทุเรียนนะครับ การที่เราเอาต้นทุเรียนบ้านนะครับ หรือว่าทุเรียนป่านะครับ มาปลูกอยู่ในแปลงของเรานะครับ โดยปลูกพอต้นแข็งแรงแล้วนะครับ ใช้ยอดพันธุ์ดีนะครับ มาเสียบข้างหรือว่าเหน็บข้างนะครับ มันมีข้อเสียอยู่นะครับ ที่ไม่มีใครบอกเลยนะครับผมข้อเสียนั้นก็คือ เสียเวลาไป1ปีนะครับ อย่างน้อยเลยนะครับ น้อยที่สุดแล้วเราจะเสียเวลาไป1ปีนะครับ เพราะว่า ต้นทุเรียนที่เราปลูกนะครับ ถ้าเราซื้อต้นที่เขาเสียบยอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นทุเรียนพวกนี้นะครับ พอเราเริ่มปลูกแล้ว ต้นเขาตั้งตัวได้นะครับ ต้นก็จะเจริญเติบโตในทันทีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราปลูกทุเรียนที่เสียบข้างนะครับ เราปลูกเม็ดทุเรียนบ้านก่อนเนี่ย ต้นทุเรียนบ้านหรือว่าทุเรียนป่าเนี่ยต้นตอเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโตอย่างน้อยๆ1ปีนะครับ แล้วเราต้องทำการเสียบข้างนะครับ เมื่อเราเสียบข้างติดแล้วกิ่งที่เราเสียบข้างนะครับ จะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ นั่นหมายความว่า ต้นที่เราเสียบข้างนะครับ จะใช้เวลา 6 ปี 7 ปีหรือ 8 ปีนะครับ ถึงจะติดลูกนะครับ ที่สวนบนควนนะครับ ที่ผมได้ทำไว้นะครับ ก็มาเทียบดูแล้วนะครับ กับต้นที่เราเอามาปลูกแล้วสมบูรณ์ดีนะครับ ต้นที่เราเอามาปลูกแล้วสมบูรณ์ดีที่เป็นทุเรียนเสียบยอดมานะครับ จะพร้อมที่จะให้ลูกแล้วนะครับ แต่ต้นทุเรียนที่เราเสียบข้างนะครับ กิ่งยังเล็กต้นยังไม่แข็งแรงพอที่จะไว้ลูกได้นะครับ ที่สวนบนควนนะครับ ต้นที่ผมทำไว้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา 6 ปี แล้วก็อีก 2 ต้นนะครับ จะต้องใช้เวลาถึง 7 ปีนะครับ เพราะว่าระยะเวลาโตตามนะครับ ถึง 2 ปีแล้วถึงจะได้เสียบข้างนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ไม่มีใครบอกข้อเสียของมันนะครับ มีแต่คนบอกข้อดีนะครับ ส่วนข้อดีก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตามที่เขาได้บอกไว้นะครับ ข้อดีทุกข้อที่เขาบอกไว้เป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะนับให้ฟังคร่าวๆนะครับ พวกที่บอกว่าต้นรากแข็งแรงนะครับ ต้นพันธุ์สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ทำให้ต้นเนี่ยเจริญเติบโตดีนะครับ มีโรคและศัตรูน้อยนะครับ ก็อันนี้ก็ถูกต้องหมดเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียที่ไม่มีใครบอกเลยนะครับ ก็คือเรื่องนี้นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปความรู้นะครับ ที่หลังจากที่ไม่ได้ มาเจอกันหลายวันนะครับ คลิปนี้ก็
ข้อเสียถ้าตัวเองจับไว้มันลงไม่ได้
จะ ไปทักทายเพื่อนๆสมาชิกทุกคนด้วยนะครับผม
รู้เปล่า เอาอีกที่
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ